ทริปวันนี้วันที่9นะ วันนี้วันที่9เป็น วันเด็กแห่งชาติด้วยปี มกรา2564ครับ ก็ได้มีทริปปั่นจากหมู่บ้านพฤกษากับทางท่านอาจารย์เหมือนเดิมฮะบัดดี้ ปั่นเป็นวันเด็กแห่งชาติแต่ว่าวันเด็กปีนี้ สถานการณ์โควิด -19 ทางภาครัฐก็งดจัดกิจกรรมวันเด็ก ทางผู้รายงานเองก็ได้ออกรอบมาปั่นจักรยาน มาตอนนี้มาอยู่ที่วัดกลาง กับท่านอาจารย์ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปไหว้พระขอพร อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบของทางวัดกลางปีนี้วันเด็กแต่ว่าทางรัฐท่านไม่ได้จัด เพราะว่าสถานการณ์โควิดก็เลยงดวันเด็กนะครับเลยงดวันเด็ก ทางผู้รายงานเองก็เลยได้แวะมาไหว้พระขอพรณวัดกลางหลวงพ่อสมหวังหลวงพ่อสมหวังนะฮะเพื่อไหว้พระขอพรท่าน นะครับเป็นสิริมงคลในช่วงปีใหม่ ครับ ก็ วัดกลางก็คือหลวงพ่อสมหวังเราอันนี้ก็จะเป็น ขอพรท่านหลวงพ่อสมหวังนะครับตรงหน้าพระท่านจุดรับพรหลวงพ่อสมหวังวัดกลางบางพระ ก็เดี๋ยวขอพรด้วยกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพรใดอันประเสริฐที่หลวงพ่อสมหวังและเทวาอารักษ์ที่ปกป้องรักษาพุทธสถานแห่งนี้ ได้ประสิทธิ์ประสาทพรให้ข้าพเจ้าขอน้อมรับพรอันประเสริฐนั้นจงสำเร็จเกิดมีสมหวังแก่ข้าพเจ้าในการครั้งนี้ด้วยเทอญสาธุกราบ3 ครั้งครับ ก็ขอพรให้เป็นสิริมงคล ในช่วงเทศกาลปีใหม่มกราวันที่9 มกราคม 2564 ณ วัดกลางบางแก้วหลวงพ่อสมหวังเรานะครับอันนี้ก็ได้มา ถ่ายรูปโดยรอบ ก็จะเป็นสถานที่โดยรอบอันนี้คือเป็นโดยรอบให้ดู ให้ดูโดยรอบนะครับสถานที่โดยรอบ ก็ตามนี้ฮะก็ตามเป็นสถานที่ของหลวงพ่อสมหวังเรา ก็ผู้รายงานเองก็เนี่ยฮะขอเข้านิดนึงฮะตรงนี้ครับ ก็ตามที่หลวงพ่อเรานะฮะก็กราบขอพรท่านแล้ว เดี๋ยวก็ขอออกจากตรงนี้ ก็ดูสวยงาม ของหลวงพ่อเราก็ดูสวยงามดี ก็วันนี้มากับท่านอาจารย์เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมสอง บัดดี้เหมือนเดิม เทศกาล วันเด็กปีนี้รู้สึกเงียบๆครับปีนี้เพราะว่าคนโควิดภาครัฐท่านก็เลยงด ภาครัฐท่านก็เลยงด แล้วก็มาตรงนี้เป็นถนนกลางวัดแล้วก็ตรงนี้เป็นป้าย ที่นี่ วัดกลางบางพระหลวงพ่อสมหวัง หลวงพ่อสมหวังอิติสุขโต อิติสุขโตสมินิชา ตาสพุทโธนะโมพุทธายะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ86คืออะไรไม่รู้นะ86ตอนนี้86คืออะไรกันดู ตามนี้ครับ86ก็คือ86แต่ว่าก็โอเคไม่รู้ตรงนี้ทำสวย นะฮะตรงนี้ก็โอเคเป็นสถานที่ ของทางวัด นั่นก็ทำสวยงามดี นะตามตรงนี้นะฮะ ก็ให้ดูวิวสวยๆวิวโดยรอบของทางวัดเรา ทางนู้นไปทางวัดนะฮะบริเวณโดยรอบ ทางนี้ก็เป็นทาง กลางวัดฮะเดี๋ยวยังไงก็ขอจบ คลิปไปแค่ตรงนี้ก่อนจบคลิปไปแค่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน คลิปสั้นๆคลิปสั้นๆของตรงนี้ คนไปคนมาเขาก็จะเดินมาณบริเวณนี้กันพอสมควร มาไหว้นะถ้าไม่ใช่เทศกาลนี่คนก็จะมาเยอะแต่ว่าตอนนี้มันเทศกาลโควิดคนก็เลยน้อยนิดนึง เอ๊ะอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะ <laughs> ไม่ใช่คนแถวนี้ฮะลองดู ครับก็คนก็จะน้อยนิดนึง นะฮะตรงนี้น้อยนิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ หลวงพ่อเวลาคนเข้ามาเขาก็จะมา ที่องค์หลวงพ่อสมหวังก็จะมีตรงนี้ฮะ เป็นคาถาของท่านเนาะ อิติสุขโตสมินิชาตาสพุทโธนโมพุทธายะหลวงพ่อสมหวังสมดังปรารถนาเงินทองไหลมา นชาลีติกิจกรรมค้าขายข้าวแคลาดปลอดภัย ค้าขายร่ำรวยเฮงตลอดปีตลอดไป ครับตรงนี้ก็คนมาก็จะมานั่งกันตรงนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นทางทำบุญ อันนี้ก็เป็นบริเวณโดยรอบ บริเวณโดยรอบ วัดช่วยคุณ คุณช่วยวัด